กูมาช่วยว่าส่งตัวอะไรเจ้ามึงจำได้ไหมว่าที่เขารำโนราโรงครู เอาเหลา เนี่ยลุกอีตายหัวหมูจ้ามัวเอียวกันแต่หัวหมูนั้นแหละ ถึงพอวันแต่งเข้ก็เชิญครู แล้วถ้าครูเข้าทรงจะแต่งเข้ได้หัวหมู เชิญแล้วเว้ย พ่อเอ้ย ให้ครูเข้าโรงโนรามาแล้วมาหน้าบูชาแล้วเด้ตะหัวหมู ตึงกรึบ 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 ยกมือวันทาบูชาครู หัวหมูยกไหว้ให้บายใจ กูขึ้นเนี่ย เป๊ะ ปึ้ม โดดเข้ากลางโรง เลือดตรงเข้ากูแล้วครูหมอ ปั๊มมากูฉวยหัวหมูแล่น ตึมกะลาวตรงกะแต่น้าสาวกูฉวยแข้งติดหัวหมูหลุด ปังกะลาวตรงกะแต่นู่นแหละ ไอ้ปากดำนู่หยิบหัวอู้หมูได้ไปเสกหนึ่งป้าไม่รอด คอยมาแล้วแหละ ว่าหนุกกันแหละนะ กว่าแทงกันตั้งเข้ ตีกันตั้งหมาตั้งงาน เหยียด เพราะว่าหนุกอีตาย ถึงไม่ได้จะปลื้อแล้วไม่หยุด มันชุลมุนตั้งงานเสร็จแล้ว หลานบ่าวกูแล้วมันเป็นจรบอม ชักระเบิดขว้างตึ้มเลย เอาไป ตู่ไหมแล้วปลื้อไม่ตู่อะ แต่โตเคยต่อเคยอะ ตกบ่เจอตรง ทุนจะจ้องอะไร กูตกใจเตือน สั่นไม่ตั้งตัวนี่ โอ้ ควันเหรอ ระเบิดมันสูญอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้วหัวหมูมันเจ็ดนะ แล้วไปเจอห่วงเลือดจ้อง มันสูญเจ็ดจ้อง แต่กูไปลงว่าหมูมันข่อยแรกแล้วตะ นั่นแหละหนูนะ ตึงพอหัวหมูมันเจ็ดนี่ อะไรนะ ไม่ กูก็กลัวกับมึงเหรอนะ ตอก ตอกเลย ตอก บุญนี่ แต่อาจารย์สร้างเมต อาจารย์สร้างเมตเทศไม่ตอก กูมาตอกเยอะ เดี๋ยวคืนเดี๋ยวตูดกันตอก ตอก ตอก อะไรอะครับพี่ ขนอะ ขี้ขนนี่หวังนี่ นี่มันชาติพันธุ์ของลูกเขา สอยแล้วมึงแล เดี๋ยวมึงแล ขี้ขนนั่น กูไปตัดยาง ลับมีดเสร็จเรียบร้อย พอถึงหัวสวน เดาเต็มกว่า ยังขี้ขนอยู่ก้อนเท่าผืนสาดได้ อยู่เนิน อยู่กลางสวนกู พอเห็นกูเดินเข้าสวนก็ยกโทรศัพท์ ฮัลโหล เนี่ยเจ้าสวนมาแล้ว พวกเราอยู่ที่ไหน กี่ก้อน กี่ก้อน รีบมานี้เร็ว มาตอกใส่สวนนี้ก่อน มึงคิดแล้วมันเหมารถเครื่องมาแต่เอาลึกดูขี้ขนมาตอกใส่สวนกู ออกกันแล้วโรด โย่จนขี้ขนเหมารถเครื่องแล้วมึงว่า แล้วจริงไหม มึงแหลกแลหนู มึงแลหนู แถวแถวคลองท่อมหนู แถวแถวแจงเปิงหนู ปลูกผักกาดไหม สักเม็ดเดียวไม่โต แห้งอีตายแล้วผักกาด เจ้าของผักว่าเด้ ตอกให้เรามั่งต้า ไม่ได้ว่ะ ติดไรเหมาก็สวนยางตีนแล้วว่ะ ขี้ขนว่า เออ แล้วก็ปานนั้นดังเพ มึงคิดว่าจะเต็ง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  ใจตายใหญ่เลย กูจะปอวันไหนบายใจบายใจแล้ว ลูกก็มาอยู่ตะกุนมานอนบ้านย่ามั่ง บ้านแม่เฒ่ามันมั่ง อยู่ตะกุนเมีย คืนนี้กูว่าต้องนอนคุยกับเมียให้บายใจสักที อาบน้ำแต่หวั่นใจกู แปรงฟันจนว่าควันมันนี่หลุดเม็ดว่ายิ้มไม่ชื่นใจ นี่ไม่รู้ว่าเกลือใครก็ต้องมานอนไม่หลบปุ๊บกูอยากแตดแหม อยาก ซอยอ่ะอ้าวไปนอนกับเมียเพราะมันต้องนอนกับเกลือแหละไอ้เกลือกูกันตุกมันเหลาเหลืองเลยเป็นกลานอกกูเลยนี่อ๋อ แล้วตึ้งน้องตรงรุยาอีมาเยี่ยมก้อยไหวไปน้อยน้องเดี๋ยวครับพี่ชายคนหลังรู้สึกแกคนชอบพูดเก่งนะฮะ แกชื่ออะไรครับ โอ้คนหลังหนูครับแล้วพี่ชื่ออะไร โอ้พี่ชื่อเทงชื่อเท่งเหรอครับ ชื่อแปลกเลยชื่อเท่งชื่อแค่นี้มีอะไรต่อท้ายไหม ฮะ ไม่เท่งเฉยๆชื่อสั้นดีนะพี่นะสั้นแต่เติบแล้ว พี่เทง แล้วพี่คนหลังอ่ะหนูนุยโอ้ ชื่อหนูนุย หนูนุยคุยเฟื่องนี่ได้หนูนุยคุยเฟื่องเรื่องเพื่อน พี่หนูนุ้ยมานั่งตรงนี้นะครับเมื่อกี้พี่หนูนุ้ยเรียกผมไม่แวะกันมา คุยกันหน่อยพี่นุ้ยไม่รู้คุยพลือควนรวดใช้กับเพอแล้วได้ ชื่นชมใจว่าใจกันเลยคนเด้ออย่างกี่คนรีบมากันใช่ไหม นู่นจะหัวมาลงตามอยู่หน้าร้านจีตุงลาดเขาหนูก็ไล่คน เคยกี่คนมันไม่โรตีอะไรอยู่ตรงนี้ ด้วยได้เจแล้วเจก็ ฮัลโหล จากหนูนุ้ยเรียกหน่วยกู้ภัยว2ขณะนี้กี่ขนมาแล้วหน่วยกู้ภัยช่วยเอาร่มกันเท้าเลยเอามาแต่ได้กันเท้านี่ เฮ้ยเตียงมึงเจอไหมว่าลูกชิบเจ้คนก้นตก ตึงอันนี้กูยังร่มกันเดียวตึงก้อยกันร่มมึงทำได้ไหมทำ ร่มนึ่งกันกับลูกชิบเจ้คนให้พ่อกันทำหรือ โอ้เก่งนะมึง อีจีกพันก็ไม่ได้จีกพื้นร่ม ไว้ได้ทุกคนตัวกันลูก14 คน14 คนปลัดกันกันอีปลัดกันมุ่งหรือ ทำปลือใกล้รอมเจอเกลือแจงให้คนตุ้ง เรียบร้อยเลยพอตึงบอกก้นตกก้นตึงอมเกลือไม่เห็นนะอ่ะ พี่หนูนุ้ยนี่บ้านเดิมอยู่ที่หนองเปลียงนะอยู่เนี่ยครับอ๋อ อาชีพพี่หนูนุ้ยทำอะไรทั่วไปอะ ทำทั่วไปหมายความอะไรทำหมูทำไก่ทำควายได้ทั้งนั้นทำวัวก็ได้ก็จ้างครับ อ๋อเป็นอาชีพรับจ้าง ครับอ๋อ พี่หนูนุ้ยครับพี่เท่งครับ แล้วน้องทรงริยาครับอีไปน้อยน้อง ดีแล้วสองคนนี้รู้สึกก็จะมีความเป็นกันเอง แล้วก็มีความรู้ในชีวิตชนบทเราจะได้หาพรรคพวกร่วมเดินทาง ผมจบการศึกษาปีนี้พี่เท่ง ยังหางานทำไม่ได้ เดินทางมาเพื่อจะหางานทำในชนบท ที่ไหนก็ รับคนก็ทำงานบ้างนะพี่อ๋อไม่น้องยังแต่คนในชนบทกับเมืองหรอกนะ ไม่มีงานก็เป็นงานใจแรงงาน นั้นเราไปด้วยกันไหมพี่หนุ่ยพี่เต้ไปหางานทำ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องมีรายได้แบ่งคนละครึ่งเอาไหมล่ะ น่าสนใจหน่อยเด็กคืนคุกวันดี ไปไกลเบานี้ว่ากันนั้น มันมีสติปัญญากตาเขาว่ารถจักรกันเราอ้องตูมันหลากเราไปกัน วันไหนว่ารถจักรรถอ้องตูตังมาเลยไอ้เตะก็ได้เบลออยู่แล้ว กูเคยแล้วเอาคิดกันก่อนตกลงกันก่อนนะครับถ้าจะไปก็เชิญเลย นะผมไปรออยู่ปากทางถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรขอบคุณมากที่เรียกกันมานั่งพัก มึงแหล่หน่อยคนจริงใจมันจำแรกมาก มึงแหล่งูแต่หยอกคอมันก็เพียบแต่แล้วมันมาแต่เงือดอยู่ไป โอ้โหตกใจจีกว่าป้าเด็กนี่เหลือดนี่เด็กมีความรู้มันแรงไรแรงตรงน่ะเมตตากับปนี้นี่กูควักบานกันเว้ย เปิดเทอมแล้วลูกไม่ไปโรงเรียนลูกกูนะมึงช่วยเกี้ยนช่วยตีเขากันเพราะต่อไปนี่ทรัพย์สินคือการศึกษานะ คณีถ้าว่าเมียกูหมดตังค์ให้ยืมก่อนกูคอยลบมาใจให้กูไปแกเบานี้สักปัก ยังมาจ้างกู แต่ซอยเลยบ้านต่อรัวมาจ้างมึงกูจ้างคอย เดี๋ยวกูก็ไปแล้วก็มาเลยอ่ะ งอนนี้นึกปลื้มใจหรือมาได้โยธา อ๋อแล้วนั้นหมายว่ารวมในนาที เราตีสนิทเหมือนน้องเหมือนพี่ สู้ไปลึกมีพอจะได้ปรึกษา มีได้บอกว่าเป็นองค์ชาย อ๋อรู้กันเพียงว่าในทรงสุริยาจากข้างข้า องค์พระกุมาร อ๋อแล้วกระผมนำเสนอด้วยผลงานนิยาย อ๋อด้วยผลงาน อ๋อของนิยาย นายหนูนุ้ยและนายเท่งไม่ได้คิดระแวงสงสัยเลยวันนี้เป็น ราชโอรสของไผ่สาลีนคร องค์ชายทรงวิยาก็พยายาม ทำเนื้อทำตัวเหมือนกับพี่น้องในชนบท หมู่บ้านแล้วตำบลอีก ทุกท้องถิ่นพื้นที่เท่าที่จะไปได้ พระองค์ทรงศึกษาปัญหาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน สิ่งใดควรแก้ไขสิ่งใดควรปรับปรุงให้ดีขึ้น ครับนี่คือร่มเงาบุญที่พี่น้องประชาชนของไผ่สาลีได้รับ ผู้นำที่อยู่ใกล้ชิดผู้นำที่เข้าอกเข้าใจ นับเป็นมงคลนั้นยิ่งใหญ่พระองค์จะเสด็จไปถึงไหน เจอปัญหาอะไรอีกหรือไม่ครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายครับ กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่สำนักปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ทองจันทร์ ที่นี่ก็เรียกว่าสำนักวัดโพเอน หลังจากเทศกาลพรรษาพระอาจารย์ก็ได้เรียกสานุศิษย์ ขึ้นมาเพื่อที่จะมอบหมายภาระหน้าที่และอบรมสั่งสอน จะด้วยเรื่องใดสาระใดครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจจากนิยายครับ เราการที่ถือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ นี่หนุ่ยนาเรารู้ยุทธเรารู้กิจ สร้างค่าชีวิตมนุษย์ มันอยู่ณที่จุดไหน ด้วยหลักธรรมคำสอนเราควรสังวรใจทำอะไร ก็ให้รู้ค่า ไม่ว่าคำของคน มีแก้แหวนเงินทองทรัพย์สิ่งของอยู่นอกกาย เมื่อตกหล่นสู่ไหนล้มตายก็ไม่ได้ใจพ้น เหลือแต่คุณงามความดีนี่บงจี อตีราคาคนบุญกุศลเมื่อสร้างไว้ ชีวิตเราได้กำไร อย่ามัวแต่กินกินแล้วนอนนอน เมื่อฟังคำสอนนี้นำมาคิด เรานานาหน่อย อย่ามัวแต่กินกินแล้วนอนนอน ฟังคำสอนนำมาคิดพออบรมศิษย์ให้รู้ธรรม นำนิสัย นี่แหละลูก สิ่งสำคัญสูงสุดมนุษย์เราก็คือการสร้างคุณงามความดี ได้ประดับไว้ก็ว่ามนุษย์เรานี่ลูกถือกำเนิดเกิดมาบางคนเกิดมาก็เพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองและสังคม อีกคนหนึ่งเกิดมาเพื่อ สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม แต่อีกประเภทหนึ่งแล้วเกิดมาชั่วไม่มีดีไม่ปรากฏ เพียงแต่มากินนอนนอนกินแล้วก็รอวันตาย เพราะฉะนั้นสามประการนี้ลูกเราควรเลือกเอาทางที่ดีที่สุด ในสำนักของวัดโพเอ็นนี่พอมีศิษย์ถึง3 คนในปัจจุบันนี้ลูกนะ ในอดีตก็มาศึกษาจบไปแล้วไปปฏิบัติหน้าที่กันแล้วก็เยอะ เรียนแล้วไม่จบก็มี ก็เหมือนพ้นมากหลากหมายในลูกก็เป็นลูกแล้ว ในพวงในช่อมันจะมันสุกตุกลูกเล่นอ้อนนี่ก็มีนอนเฉยนี่ก็มี แต่ช่วงนี้เวลานี้นั้นมีศิษย์ที่เป็นสุภาพสตรีอยู่หนึ่งคนคือติบอุบลลูกนะ ลูกกราบสวัสดีท่านอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ หนูจะปฏิบัติภาระหน้าที่อยู่ในคำอบรมสั่งสอนได้วิชาความรู้ จะไปปฏิบัติได้เกิดประโยชน์อันสูงสุด ขอปลื้มใจลูก นี่คือเจตนารมณ์อันดีของศิษย์ก็ให้ประสบความสำเร็จลูกนะ สาธุค่ะ สำหรับที่ผู้บนนั้นถ้าพูดแล้วพอก็ไม่ค่อยห่วงใย ที่ไม่ห่วงใยคือเติร์วิชาสอนให้จำได้ใจทุก ก็ถือเป็นศิษย์ที่สมบูรณ์รอวันสำเร็จ แรงแหละมันนักใจจ้องตัวลังนะลูก ที่ไม่พูดก็ไม่ได้ครูกับศิษย์กับพูดก็มันเท่านั้น ถ้าเป็นเศษเล็กเศษใหม่นี่พอแจ๊กก็เลยเศษมนุษย์ไม่ตีเอาไปไหน นายเพียกกับนายปุ่นแก้วลูกก็เตอสองคนนั้นต้องปรับปรุงตัวเองแล้วนะ นี่เธอแลแต่รุ่นเดียวกับเธอนั้นก็จบไปทำหน้าที่สักเท่าได้แล้วนี่เธอเรียนอยู่นั้นไม่รู้ต่อได้จบแกไม่ค่อยสนใจอาจารย์สอนน่ะนี่แหละไอ้ความไม่สนใจมาวัดไม่ถึงวัด คือมาวัดแต่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไปลาดไม่ถือข้องก็คือไปลาดไม่ถึงลาดไปครองไม่ถึงครองคือไปเอ็นน้ำเลยกลับไม่อาบ ถ้าพูดไม่ใจไกลพอใจยันตำตาเกี้ยวเกี้ยวมัน ซ่อนพวกนี้ลูกก็ไม่ได้จ้านจิตวะ ยิงนายเปียกกันนะการนักที่สุดนายปุ่นแก้วแต่แรกมันดีมาช่วงหลังนี่น่ากลัวเลยมึงกัน นี่แล้วก็เรียกว่าไปคบคนพาล ผมรู้ตัวดีอาจารย์นี่แต่แรกอ้วนจะลาดนี่ผม อ้วนแหลมคมนี่ผมมาอยู่น้องเปียกอ้วนเริ่มเนี่ย ข้าคอยหลับอื้นแล้ว หลับไปอ้วมเลี่ยมนึกที พูดมันเป็นเรื่องนุกเรื่องนั่นหมดเนี่ย อันเล็กๆวันพระแต่ชื่อนี่ไปนำก็กรวดน้ำปัดพระเจ้าหมดน้องเปียก แต่ขึ้นนี่มีหน้าไปลงเจ้ารำวง ตึงใหญ่แกล้วก็จำได้ อย่าชิมนู้ว่าตามจนรอดก็แกไม่รู้แล้ว มึงว่าเพลิงแบบ อิมินาปุญญากเมนาอุปชายากุณุตราอายุที่มาน้องมาเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับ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 แบมแบมถึงใหญ่แคล้วแกยุดแต่ใหญ่ชิมว่าตามวับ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 แบมแบมตาจ้องแก้มนะแม่นวลอนงแม่จอมยงของพี่ ถึงกันนี้จ้องคนนู้ยกขึ้นรำนุกนี่ แต่เรื่องมันต่าง นี่มันเรื่องอะไรอ่ะพี่เปียก แล้วพี่เปียกที่พูดจาก็ไม่เหมือนคนอื่น ไอ้เรื่องนี้ผ่าตายแล้วมึงซ่อนมันมั่งนี่ลูกก็นายปุ่นแก้วไม่ใจซ่อนเพื่ออะไรอย่าง เราบอกว่าให้พูดปรึ๊บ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 ใช่ดิได้เหมือนมนุษย์คนอื่นก็ล่ะ นี่พูดได้นี่มือตื้อมาจากไกลให้มันยืม เพื่อลูกก็ครับบัตร150เปียกพูดได้ครึ่งก็หมดแล้วก็ ไอ้เหลือ ไอ้เหลืออยู่อันนี้ นั่งรถผมนั่งรถ จากลาดเขาไปลงคลองถม ป้อนได้ไปลงคลองเทง เมืองจังเปลือไอ้เปียกอยู่หน้า นายโยแกคนครับนายอ้วยบอกกันว่าตึงคลองตมลง แต่แกไม่บอกเลย น่าบอกแบบมาบอกแล้วนายว่า พอตึงคลองตึงคลองตึงคลองบวกคลองล้างกันคลองพ้นแล้ว แต่ยังไม่ว่าถมคลองแล้วก็ถมกันแหละ แล้วว่าปลื้มกูเกี่ยวอยู่แล้วอ่ะ คลองไหนว่าตึงคลองแต่เกี่ยวอยู่นี่ไอ้จอดแล้วแกไม่แล่ว่ากูเกี่ยวถมอยู่อ้าว มึงงัดพูดมันไอ้ปลื้บปลื้บกันหน่อยมันตัดคนอื่น ฝึกกันตีลูกลิงก็ยังฝึกไอ้ปีนเปล่าได้ เนี่ยพี่เปียกเป็นผลประโยชน์กับตัวเองอ่ะพูดได้ปลื้บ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 ที่พูดให้ ไงปลื้บปลื้บแล้วแหละพอ จริงจริงมันไม่ อะไรเครื่องติดตัวเกียร์ไม่เข้านะโอ้ แต่กินไม่อังงั้นแต่ว่านั้น กินมันเข้าหน่อยมันไม่อยากออกงอกนอกอ่ะ พูดได้ปลึบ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 มันไม่ปลึบปลึบมันลังตีแต่พอลึงลึงลังลังแล้วมันก็ปลึบปลึบอะไรแต่ลังตีมันไม่ปลึบ